โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จัด ไอ ดี สวยมาให้อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เล่นได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะ สำหรับใครที่หาพระสุทนแต่งงานอยู่นะครับ ราคาไม่สูงมากตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ก็เป็น ไอ ดี พร้อมเล่นสวยๆอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับ <coughs> ก็มีพระแต่งงานมีเคาน์เทอร์เซีย มาเตอร์บีโธเฟนนะครับ ชูชู มีริโกะให้ด้วย นี่ตัวนี้ มีคิริน รีมัส แม่มดจิ้งจอกนะ การ์ดนี่คือสวยๆเลยนะครับ พร้อมเล่นเลย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม ใครมีงบหาดีไปเล่นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้หลายคนคงอยู่บ้านกันนะครับ โดนกักตัวกันนะนะ ก็ไม่มีอะไรทำมาซื้อ ไอ ดี เล่นได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นจี้เครื่องรางนะครับ ก็มีแปนไฮเทค มีเจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ นี่ จี้มีประมาณนี้เลย มีแกนดูดคริสตัลให้ด้วยนะครับ อ่า สวยๆ ไปดู off นะ เดี๋ยวให้ดู option อันนี้เป็น orb ตัดนางฟ้านะครับ ก็ combo กับพระสุทนนะ สร้างแล้วดูดทันที ออกเกาะครับผม ออกเกาะ ป้องกันห้าสิบนะ แล้วก็เบิ้ลในใน jetpack counter เบิ้ลนะครับ นี่ option สวยๆเลย ไปในเทคตัดนางฟ้า แล้วก็เป็นลูกเต๋านะครับ มีอยู่หนึ่งลูก สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยก็ทัก Facebook เข้ามานะ